วันนี้นำธนบัตรออกมาให้ชมนะคะ ธนบัตรที่เราเก็บสะสมนะคะ ก็เห็นว่ามีหลายๆคนสนใจพูดถึงกัน เราก็เลยเอาออกมาให้ชมนะคะ ไม่ทราบว่าจะเออชอบไหมคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ตามมาชมกันนะคะ เราก็พอมีบ้างนิดหน่อยไม่มากค่ะ วันนี้คุยกันต่อเรื่องธนบัตรนะคะ เอามาเตรียม เอามีแว่นด้วย เอามาเตรียมให้ชมนะคะ ก็ไปค้นหา อันนี้ธนบัตรใบละสิบใบละสิบบาท ใบละหนึ่งบาทก็มีแต่ไม่แน่ใจว่าเก็บไว้ที่ไหน เพราะมีหลายกระเป๋านะคะ มันก็เลยนี่หลายกระเป๋าจริงๆ แล้วหยิบมาทั้งกระเป๋าอย่างนี้ เขาบอกให้ใส่ติดกระเป๋าเราก็เลยใส่ไว้เนี่ย พอเวลาเปลี่ยนกระเป๋าใบไหนมันก็จะได้มีใช้หมดนะคะเนี่ย มันแล้วแต่ว่าบางทีกระเป๋าที่ใส่ใช้มันจะใบใหญ่กว่าเราก็ใช้เมื่อก่อนใช้เล็กๆ แต่ตอนหลังนี่ก็ใช้ยาว เพราะว่าเขาบอกว่าแบงก์ตามยาวดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเปิดให้ชมทีละอันอ๋อไกลไปหรือเปล่าคะเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คเสียง ไปติดไมค์ก่อนนะคะ ลืมติดไมค์อีกแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ฮัลโหล เดี๋ยวลองเช็คเสียงดูอีกทีนะคะ ว่าเสียงดังหรือเปล่า ออกไฟเขียวขึ้นแล้วเสียงดังนะคะ เราต้องทำหลายๆรอบต้องชำนาญขึ้นนะคะ อันนี้แบงค์ใหญ่ที่สุดเขาก็มีแบงค์พันใช่ไหมคะ แต่แบงค์พันนี้ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราก็เอาแบงค์แบงค์ร้อยออกมาชมก่อน แบงค์ร้อยที่เขาว่าเก่านะคะ เนี่ย นี่ค่ะ แบงค์แดงนี่นะคะ วันนี้เป็นรายการชมนะคะ แล้วก็ไม่อธิบายแล้วกัน เพราะว่าเราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องธนบัตรนะคะ ได้แต่เก็บสะสมว่าอันไหนเขาเขาเขานิยมกันแล้วก็เก็บสะสมตามกระแสนะคะ เนี่ย เนี่ยว่าของรัชกาลที่ที่เก้า นะคะเนี่ยแล้วก็เป็น เออพระเจ้าตากหรืออะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเวลาเก็บใส่กระเป๋าแล้วให้ให้เอาด้ายแดง มัดรวมเอาไว้ แล้วก็คือไม่ใช้นะคะเนี่ยเราเราก็ไม่ได้ใช้ <laughs> เนี่ยเพราะมีทั้งปึกเลยก็หลายใบอยู่จำไม่ได้แล้วว่ากี่ใบเพราะเขาเขาเคยบอกว่าให้มัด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 ไว้อย่างเงี้ยนะคะ คือใครเขาบอกอะไร เราก็ <laughs> ตามนั้นแล้วเราไม่ได้ เราไม่ได้มีความรู้จริงจัง <laughs> แล้วก็ไม่ได้เชื่ออะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าทำไปก็ไม่เสียหายนะคะเนี่ย ฮัลโหลอ่าได้ยินนะคะ ต้องคอยเช็คอยู่เรื่อยๆ ก็เป็นอันว่า เราเล่าสู่กันฟังเป็นคุยกันแบบเอามาโชว์เนี่ยนะคะ เนี่ย เขาก็บอกว่าให้เก็บเนี่ยเราก็เลยเก็บและแยกไว้ต่างหากเนี่ยนะคะ เนี่ยเมื่อก่อนนี้มีเยอะกว่านี้อีกแต่แล้วก็บางทีเนี่ย เออ ไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยแล้วเขาไม่มี ไม่มีใช้บัตรเครดิตเราก็เลยจำเป็นต้อง ต้องใช้นี่แบงค์ห้าสิบนะคะ อ๋อมันผิดกับด้าน แบงค์ห้าสิบที่ว่าเป็นแบงค์หายากอะค่ะเนี่ยนะคะเราก็เก็บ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 ยังไม่เอี่ยมทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วนี่อ่านี่ก็แบงค์ยี่สิบ ยี่สิบที่ว่าเขียวอ่อนหน่อยนะคะเนี่ย นี่ก็แบงค์สิบ อ่าแล้วนี่อ่ะใบนี้ก็ใบนี้ก็เป็นรุ่นหายากอีกเหมือนกันแบงค์ร้อยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พระเจ้าตาก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึง เน้นพระเจ้าตากนะคะ เราเป็นผู้มีความรู้ไม่มาก <laughs> ความรู้น้อยแต่ก็เก็บสะสมตามเขา แล้วอันนี้มันก็คนละรุ่นคนละรุ่นน่ะนะคะมันแล้วมันตาม ตามที่เขาจะออกมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นพอเราเจอปุ๊บแล้วก็มันเป็นกระแสนิยมแต่ละรอบเนี่ยเราเราก็เก็บเลยเก็บใส่กระเป๋า แยกช่องเอาไว้ต่างหาก เป็นช่องเนี้ยนะคะ ปกติจะใช้กระเป๋าสามตอนก็จะมีบัตรอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะบัตรโรงพยาบาลบัตรเครดิตบัตรอะไรเงี้ยแล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องที่เก็บแบงค์สำคัญ และช่องนี้ก็จะเป็นช่องใส่เหรียญเก็บเหรียญไว้เนี่ยนะคะ ที่ว่าเหรียญ เหรียญพญาครุฑเนี่ยเราก็ใส่ช่องนี้เอาไว้นะคะ ทีแรกเราก็ได้ครุฑตรงเราก็ใส่ช่องนี้ไว้ ปกติก็จะไม่ไม่ได้ใช้เหรียญสตังค์จะแยกเป็นกระเป๋าเล็กๆกระเป๋าน้อยอะค่ะนะคะเพราะว่ามันหนัก แล้วก็ตังค์จริงๆที่เราจะใช้เนี่ยเราก็ใส่ช่องนี้นะคะ แล้วตอนหลังนี่กระเป๋าใบนี้ก็ใช้น้อยเราจะมาใช้ช่องตรงนี้ซะเยอะเพราะว่ามันหยิบง่าย พอเราจะหยิบเงี้ยเราก็จะใส่สตังค์ไว้พันสองพันอะไรเป็นเศษแบงค์ร้อยที่เราแยกเนี่ยแล้วตรงนี้ตรงนี้ก็พอนั่นมาก็ไม่ต้องเปิดกระเป๋าก็หยิบตรงนี้ได้เลยบัตรสำคัญเราก็จะอยู่ข้างใน และช่องนี้เราก็จะเป็นช่องที่เราเก็บแบงค์สำคัญอีกอันนี้ ถุงแดงนี่ก็เป็นสมัยก่อนเนี่ย เราเป็นเด็กน้อยก็จะมีผู้ใหญ่เขาให้เงินถุงแดงเวลาวันซองแดง <laughs> ไม่ใช่ถุงแดงถุงแดงก็เคยได้นะคะเราก็เคยเป็นเด็กน้อยมาก่อน เขาก็จะใส่ซองให้อย่างเงี้ย แบงค์พันอย่างเงี้ย สักสี่ห้าใบเสร็จแล้วพอ เราก็เก็บไปตอนนี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ชม น่าเสียดายมากเมื่อก่อนเนี่ยมีหลายใบมาก มีสี่ห้าใบเนี่ยค่ะเอ๊ะ แล้วทำไมเหลือใบเดียว ไปเก็บไว้ที่ไหนอีก เนี่ยเดี๋ยวต้องค้นอีกว่าจำได้ว่ามันมีสี่ห้าใบนะคะแล้วเนี่ยนี่นี่ก็ เนี่ยค่ะ แบงค์ยี่ บางทีเนี่ยเรามัวแต่ยุ่งวุ่นวายไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยแล้วก็ ไม่ได้จำไอ้ของเนี้ยพอเก็บแล้วเก็บเลยมันก็ พอมาอ้าวมันหายไปไหนมันมีสี่ห้าใบแล้วก็ไปใช้ใช้จำได้ว่าใช้ไปสองใบเอารถไปซ่อมแล้วเงินเราไม่พอเงินสดเราไม่พอเราก็บอกเดี๋ยวเราไปรูดเออไปกด เออไปกดเออเงินสดได้ไหมธนาคารมันต้องเดินไปอีกหน่อย บอกเราก็ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าแบงค์อย่างเนี้ยเขามีราคา บอกเออหรือว่าเรามีแบงค์นี่เขาบอกเอาแบงค์นี่ก็ได้ เราก็เลยให้เขาไปสองใบมันก็เป็นพอดีที่ค่าซ่อมรถรู้สึกจะสี่ห้าพันบาทเนี่ยเราขาดไป พันหนึ่งหรือยังไงเนี่ยนะคะ แต่พอกลับมาบ้านก็มานึกเสียดายมากเลย เนี่ย บอกว่าแบงค์เก่าใครๆเขาก็อยากได้แล้วเขาก็ ตอนนั้นเราไม่รู้จริงๆว่า <laughs> มันมีมูลค่าเกินราคา เนี่ยค่ะ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้กระเป๋าสามตอนอ่ะอันนี้ อันนี้เปิดอกอีกเหมือนกันนะคะ เปิดให้ดูกระเป๋า <laughs> ถ้าไม่รักกันจริงคงไม่เปิดให้ชมนะคะเนี่ย อันนี้ อันนี้แบงค์เอ่อห้าดอลลาร์ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหน่อยตอนเคยไป <coughs> ไปเมืองจีนเราไปทำธุรกิจเนี่ย เราไปออกงานโชว์แล้วเราวางกระเป๋าไว้ เสร็จแล้วก็กระเป๋าหายไปแล้วเนี่ยมีแบงค์ดอลลาร์เยอะเลยรู้สึกจะ ก็ก็หลายสตังค์นะคะรวมและมูลค่าแล้วเราหายไปแสนกว่าบาทนั่นน่ะ เนี่ยอ่านี่นี่ค่ะนี่แบงค์ที่ต้องโชว์ นี่นะคะ นี่ ให้ชมอย่างนี้แล้วกัน ไม่หยิบออกมาจะได้ไม่ ไม่มีรอยมือ <laughs> นะคะ นี่ นี่ก็แบงค์หนึ่งร้อยก็รู้สึกจะตามตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขามีแต่ละมองเห็นไหมคะ นะคะ นี่ แล้วก็ และอันนี้ก็แปดสิบพระราชินีนะคะ มีหลายใบเลยค่ะ แล้วก็ต่างๆเนี่ย ขอไม่หยิบออกมาแล้วกัน เพราะเดี๋ยวมันจะโดนมือเราแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ไม่สดใหม่นะคะ เนี่ยว่าเป็น แปดสิบพรรษาของพระราชินีนะคะ อ่า อันนี้ก็หลายใบอยู่นะคะ จะมีแบงค์ห้าสิบแบงค์อะไรยี่สิบเนี่ยอย่างที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันก็มีรวมกันอยู่หลายใบ คลิปนี้ก็ถือเป็นการเปิดอกคุยอีกเหมือนกันนะคะ เพราะปกติอย่างเงี้ย มันไม่ได้คุยเรื่องพันอย่างนี้กันนะคะ เราไม่มาเปิดกระเป๋าโชว์ให้ใครๆชม ก็ถือว่าเป็นเพื่อนพิเศษนะคะ ขอขอเก็บนิดนึงไว้เจออะไร อ๋อ เป็นสายประคำนิ้วค่ะ เราเป็นแคทอลิกเราก็เลยต้องมี มีของสำคัญติดกระเป๋า ทุกใบเราก็จะใส่ ของที่มีคุณค่าทางใจนะคะ ไว้เวลาที่เราเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหยิบขึ้นมา เดี๋ยวดูซิอันนี้มีอ่านี่ อันนี้ก็มีเหรียญนี่นะคะ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เนี่ยเราก็จะใส่แนบไว้กับทุกกระเป๋าเลยว่า กระเป๋าเรามีของสำคัญอยู่ในกระเป๋าทั้งนั้นนะคะ ส่วนเงินที่จะใช้นี่บางทีก็จะหยิบมาเพิ่มเติมทีหลังนะคะ นี่ ช่องนี้อ่ะอันนี้ อ๋อ อันนี้ตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเหลือเงินกลับมา หมื่น หมื่นเยน ก็ตอนนี้ค่ามันก็ตกไปเรื่อยๆนะคะ ตอนที่เราแลกคราวนู้นมันขึ้น สามสิบสอง บาท ตอนนี้มันเหลือแค่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วลงไปเรื่อยๆตอนนี้ลงไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะคะ โอเคอ่า อะไรอ่าครบสามกระเป๋าแล้วนะคะ อ่า แล้วเราก็มาว่ากัน ต่อรายการโชว์อย่างเดียวเลยนะคะเพราะเรา เราไม่ใช่ <laughs> นักสะสมตัวจริง นี่ค่ะ เหมือนอันนี้แปดสิบพรรษาพระราชินีนะคะ เดี๋ยวมีรูปประกอบให้ชมค่ะ เห็นไหมคะเร็วไปไหมนะคะ เนี่ยนะคะเขาเนี่ยเขามีรายการให้อ่านยาวเลยอ๋อนี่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  นี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะ หน้าหลังนะคะอย่างเมื่อกี้ที่โชว์ให้ชมค่ะ แล้วก็ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นแบงค์เมื่อกี้นะคะแบงค์ร้อยค่ะ เพราะเราได้เนี่ยคุณพ่อก็ให้คนละสองคนละสอง เพราะว่าทุกคน สามีภรรยาอย่างเงี้ยก็จะจะได้เป็นสองสอง แล้วนี่แบงค์ยี่สิบเวลาที่เขาให้กันเนี่ยเขาก็จะใส่ซอง ให้ว่าจะได้ไปเก็บนะคะส่วนใหญ่แล้วเราเก็บหมดนะคะเราไม่ได้ใช้เลยอันนี้อย่างเนี้ยแบงค์ก็เรียงตัวเลข เพราะเราแลกทั้งปึกมาเนี่ยมันก็จะเรียงตัวเลขหมดเลยแล้วเนี่ยที่เหลือเหลืออยู่สิบกว่าใบ <laughs> นะคะ เมื่อก่อนนี้เหลือเยอะกว่านี้อีกแล้วเราก็เอาไปทำบุญเราก็ลืมไปว่าพอตอนนี้เขาก็เก็บแบงค์แบงค์สิบกันแล้วเมื่อก่อนนี้แบงค์บาทก็มีค่ะแต่จำไม่ได้แล้วว่าไปเก็บไว้กระเป๋าไหนนะคะ และอันนี้ของพระพี่นาง มันก็ยังอยู่ในกรอบขออนุญาตไม่ไม่หยิบออกมาแล้วกันนะคะเพราะเขาแพ็คมาเรียบร้อยเราเอาถุงผ้าออกแล้วเราก็ใส่ไปอย่างนี้ เพื่อนๆคงจำได้ว่าที่เป็นเออเป็นรูป มีที่ตั้งเป็นพลาสติกเนี่ยนะคะอันเนี้ยแล้วเขาก็มีมีที่ตั้งมาให้ด้วยเราก็ได้มาสองหรือสามชุดเนี่ยนะคุณพ่อให้มาเนี่ย เราก็เอาถุงผ้าออกแล้วก็แขวนไว้เพราะถ้าอยู่ในถุงผ้ามันก็มองไม่เห็นแล้วเราก็เก็บถุงผ้าใส่ใส่กล่องกระดาษไว้เนี่ยค่ะเขามีสามใบนะคะ เนี่ย สามแบงค์สามมูลค่าค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอทานน้ำหน่อยนะคะ คุยแล้วเสียงแห้ง ไม่ทราบว่า ยังเป็นที่สนใจอยู่หรือเปล่าคะคุยกันมาหลายคลิปไม่มีใครคอมเมนต์เข้ามาเลยมีแต่คนเข้ามาชมแล้วก็เลยไม่รู้ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะ มีการสนทนาโต้ตอบกันมันก็จะทำให้ เออเพิ่มความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ และใครรู้มากรู้น้อยอะไรก็เอามาเล่าเข้ามาในคอมเมนต์ได้ค่ะ งั้นวันนี้ก็คุยกันเท่านี้นะคะ คุยกันไม่ยาวแล้วกัน คุยยาวไปหลายคลิปแล้วเดี๋ยวจะเบื่อนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ